สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เกม อืม นั่นแหละ คือเกม War W นั่นเองนะครับ นี้เราจะไปยิงบอสกันครับ <laughs> เรียบร้อยวันนี้เรามาแบบเรียบคุยแหละคุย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 ตอนนี้เราอยู่กับชีมาร์กนะครับ
เหี้ย วัด
ชีมาร์กนะฮะ
ผมกล้องซ่าไปแปลก
ครับผมผมชีต้าครับ
ๆครับ กูเองอะ
<laughs> ไม่ก็ได้
What ดีนะไม่เอ้ยมีคนด้วยด้วยว่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยมีคนครับ ตอนนี้เรากะจะไปยิงบอสกันนะฮะตอนนี้ดีพุตตี้ด้วย
ฮะ
ใช่ปะเออใช่โอ้ยเฮียเป็นไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
เป็นตำรวจ ยศตำรวจ
เออตำรวจ
มันยิง มันยิงมึงแน่มา นี่เป็นเซิร์ฟ stream นะครับอืมเอ้ย ไอ้เหี้ยจะพูดทำเหี้ยอะไรก็ในด่านนี้ไม่แต่เซิร์ฟ stream เท่านั้น ตอนนี้เซิร์ฟในด่าน
โดน
Caliwood ยังเซิร์ฟไทยยังไม่มีการอัปเดตนะครับ สัตว์ พ่อเป็น
ทุกสิ่งสิ่งนี้
ลิปป๊อปเชนซอฆ่ามัน ฆ่ามัน ไอ้เหี้ย
เหี้ย
มันแรงจังวะสองที
แล้วทำไมทำไมแม่งแบบเหมือนใช้ของตีเหี้ย
เออ ตื้อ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 ตั้งชุดเกราะ
ไอสัตว์อะไรเนี่ยอิจิโกะชวนคนเขาเล่นเกมโดตา
อิจิโกะด้วยไอ้สัตว์ ปลดปล่อยอิจิโกะปลดปล่อยสวัสดิกะปะ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละมึงเข้าไปปลดปล่อยสวัสดิกะเขาเลยมึง ปลดปล่อยสวัสดิกะ ไอ้ที่นี่อะไรเนี่ย ไอ้ที่อะไรเอาหมวกเบเล่
มันบังไข่สุดปล่อยสวัสดิกะไอ้เหี้ย
เอา แล้วแล้วสรุปไปบังใครอะ
ยอด นั่นแหละครับ
เราต้องไปสนามกีฬาครับจะมีบอสอยู่นะครับ
เฮ้ยหมวกนี้โอ้ต้องการมานาน
นี่กระโดดติกระโดดเอ้ยเสื้อซอมบี้ข้างหลังมันเป็น มันเป็นรูปอะไรวะมันมีรูปด้วยมันเหมือนเป็นรูปหน้าคนเลย
ลูกหัวควย
หัวคุย นี่ปืนที่ได้มาก็ไม่มีการเอาจากไอ้นี่นะฮะเราเอามา drop เราเก็บมาแล้วก็มายิง ซอมบี้มาไอสัตว์เอ้ยอย่ามาเอางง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 งอะไรครับงงอะไร
ทำไมมันพังง่ายจังวะ
อะไรพังง่าย
โล่อะ
นี่เสียงเกมน่าจะเบาอยู่ เพราะเท่าที่ฟังแต่ว่าผมไม่ได้ปรับสูง
มาจ้า
ไม่ได้ปรับสูงนะครับเกม
พี่จ้า
จะเบานิดนึงนะฟังแล้วรู้อะ
เสียงกูนะเบา
<laughs> ทุกเกมที่ผมอ่านถ้าผมเสียงดังอยู่คนเดียวครับบอกเลย
ครับ เหมือนแม่งเล่นคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยมาร์คแล้ว มาร์คเราเจอลูกซอง ซองที่นายใช้อ่ะ
แล้วแม่มันนะ อ๋อนี่ โอ้กระสุนแบบ
กี่นัด
ก็ดีก็ดี
นัดหนึ่ง
สี่นัด
ก็ดีเอาเขายิงบอสไง อีกหนึ่งคนที่เราไม่รู้อีกคนนึงชื่ออะไร อี อะไรวะน่ะ ที เอช Dead
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
ใกล้แล้วครับสนามกีฬาอยู่ข้างหน้าแล้วครับ
เนี่ยกระสุนไม่สวย
วัด กระสุนสวยแล้วมึงจะจีบเหรอครับ
ไม่ไม่มีแบมแล้ว
โอ้โหถึงก็พูดออกคลิปกันเลยทีละละทีละละ
เอาอัดไว้
อ่ะอ่ะกู <laughs> กูอัดอยู่ไอ้สัส
นึกว่าพูดเล่นอยู่นะ ไม่มีการบอกเดี๋ยวอะไรเลย
โอเคครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็เอาที่เขาใส่ใจครับ เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้เราจะต้อง
ครับ
parking นี่แปลว่า
ปักกิ่งพี่มันเป็นพันหมาเว้ย
ช่างมันเถอะ โอ้กูนึกฮะ
หมาไงหมาพันปักกิ่งยังไม่รู้จักอ่ะ
มันปักเฉยๆป่าวะ ที่มันมี skill ดึงอะ
ปักกิ่ง
skill ดึงอะ
อันนั้นมัน butcher
โอ้โหบอสบอสอือหืออือหือต่อหน้าต่อตา
ไอ้เหี้ยบอสมันอยู่ตรงนี้
ต่อหน้าต่อตา
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาจุดยืนในสังคมก่อนพี่
อาจจะยืนกัน ไหนดีวะ
หาจุดยืนกัน
ตรงไหนดีวะ เฮ้ยเฮียมันเดินมันเดินมาเดินมามันเดินมามันเดินมา
ไม่มีนะพี่แถวเนี้ย
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นน่าจะขึ้นได้นี่นี่นี่
ไอ้
เดี๋ยวพี่ขอ
กองสะพานเนี่ยนะ
พี่จัดยาก่อน โอเค
ไอ้สะพานเนี่ยนะ
บอสเดินไปละ บอสเดินไปละ
ใต้สะพานน่าจะขึ้นได้
ไม่ได้กองสะพานดิตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้น่าจะขึ้นได้ตรงนี้นี่
ไหน
นี่นี่นี่ตรงนี้เดินตามมาเดินตามมา
เห็นพี่เดินค้างเนี่ยเมื่อกี้
ใช่เหรอไอ้เหี้ยมีเฮ้ยมีสามคนแล้วนะเว้ยตำรวจหมดเลย
สัตว์ ลำบากกูทั้งนั้นน่ะ
วันนี้มาร์กได้เป็น bandit นะฮะ
ครับ
ก็จบปีสี่แล้วเหี้ย
แล้วแม่งเดินมาเจอตรงนี้เฉยสัตว์
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยน่าจะน่าจะมันน่าจะขึ้นไม่ได้
เฮ้ยสัตว์ เออขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว
เออไอ้เหี้ยมันไม่ใช่มันเดินอ้อมขึ้นไปข้างบนแล้วมาตีกูนะ
แต่แต่สำหรับผมผมคิดว่าผมขึ้นอันเนี้ยพอแล้วนะ
นี่ไงเนี่ยขึ้นนะ
อุ้ย
อยู่ไหน
ไปล่อมาเลย
มาร์คต้องไปล่อเว้ยมันมันอยู่ถ้ามันค้างตรงนั้น
เออ ยังไงดี
เอาไงดี
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าบอสมันเดินขึ้นข้างบนทำไง
ต้นหนักก็ชินั่นแหละชิบหาย
ล่อจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนแล้วขึ้นรถใหญ่ๆบนนี้ดีกว่าไหม
รถคันไหนอะ
เนี่ยได้หมดแต่รถคันนี้ก็ได้กระบะเนี่ยง่ายดี
มันตีโดน
หรอ
ใช่ แล้วมึงยืนเคาะเหี้ยตรงนั้นมั้น่ะ มันอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้น่าจะได้เท่าที่ดูแล้ว
เย็บ
เฮ้ยหรือว่าขึ้นตรงนี้ดีวะนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ยังไม่อยากกดวิ่งเหี้ยกลัวไอสัตว์เหี้ยนี่วิ่งเลย เนี่ยตรงเนี้ยขึ้นได้ปะวะ เอ๊บไม่
มันได้
ไม่
แบบบอสตีโดน
ไม่ถึง ไม่ถึงวะเอาไงดีวะ
ไม่ได้เก็บของวางมาวะ
เออ
เออไม่ได้เอามาเลย
เฮ้ยเอาโล่มาใช้โล่ได้ปะ เนี่ย
ได้เนี่ยพี่เอาโล่วางไว้ตรงเนี้ยเนี่ยพี่
ตรงนี้นะตรงนี้แล้วขึ้นได้ปะ
จะจะขึ้นตรงนั้นเหรอ
ตรงไหน จะจะขึ้นตรงไหนอ๋อขึ้นไอ้นี่เหรอ ตรงไหนตรงนี้เหรอ
เออเนี่ย
อ่ะวางละ
โอเค
ฮึบ กระโดดฮึบกระโดดนั่นแหละ
นั่นแหละ
นั่นแหละครับอ่ะอะไรละใครล่อครับ โอ้ยวิ่งกดวิ่งกดวิ่ง กดวิ่งไว้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ล่อเองโอเคนะมองให้พี่ด้วยนะ
อือหือ
กูตลอดสวัสดี
พี่วิ่งเร็วอ่ะพี่
สวัสดีบอสซี่มายังมายัง
<laughs> ยัง
เดินไปไหนนะไอ้เหี้ยเฮ้ยบอส เราจะใช้วิธีการจัดการยังไงคือใช้ปืนยิงครับ
<laughs>
มันจะหันมารวดเร็วมาก นี่เรากำลังเล็งหัวบอสอยู่นะครับ
เอาละ
ไม่โดน โดนแล้วไปแล้วครับมายัง มาแล้ววู้ ไปแล้วครับ
มันมีบอสอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอวะข้างใน
ตัวเดียวพอตัวเดียวตัวเดียวพอตัวเดียวพอ
โอ้ยอยู่ไกลเลยเดี๋ยวมันก็ มันเดินตามพี่ไม่ทัน
ปึ๊บอ่าโอเคกระจอกอ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
อ้าวแล้วมันหยุดแค่นั้น
คือพี่ต้องอยู่ตรงนี้ก่อนใช่ปะ
พี่มาเร็วไปเว้ยมันตามพี่ไม่ทันตอนแรก
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วเดินมาดิ อ้าวแล้วเขาค้างอะไรตรงนั้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยอ่ะเฮ้ยโอ้โหโอ้
มาแล้ว
เดินแล้วปะ เหี้ยแล้วมันอย่าเดี๋ยวมันตีโล่เดี๋ยวมันตีโล่อ้า แดกยาก่อนโอ้
ขึ้นรถ ขึ้นรถใหญ่ดิ
รถเฮียอะไรมันตีกูได้หมดแล้วโอ้โห
เออเมื่อกี้รถตู้มันตีไม่ได้เฮ้ยพี่พี่เออคน
ไหนคน
มันยิงผมตายแล้วเนี่ย
โอ้
ไอสัตว์
โอ้ไอ้เฮียทั้งคนทั้งบอลเลยโอ้โห วู้
ไม่ยอม
พ่อมึง โอ้
ไม่ ไม่ยอม
โอ้ไอสัตว์เอ้ยคุยบอส คือเจอคนครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับ โอ้
ไม่ยอม ไม่
อือหือ แต่บอสมันวิ่งตามกูไงไอสัตว์ พ่อมึงตายเหรอ โอ้ไอสัตว์เอ้ยโอ้ ยาตอนนี้ยาก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับไอ้เหี้ยมีคนยิงมีคนยิง วู้
เออสาคน
ไอ้เหี้ยบอสมันตามเดินขึ้นบันไดไอ้เหี้ยคืออะไร ไหนคนวะไอ้เหี้ย หยุดไล่สัตว์
ไม่เอาปืนอะไรยิงวะ
มองไม่เห็นคนว่ะ มาแล้วครับ
กำลังเข้าใหม่
เฮ้ยมันกำลังเก็บของอยู่อะ
อือหือจะยิงมันได้ไหม
บอสตามพี่อยู่
<laughs> ก็บอกเลยรถตู้ใหญ่ๆนะถ้ายืนตรงกลางดีๆมันตีพี่ไม่ได้
มันอยู่ไหนวะ มองมันอยู่เนี่ย
โอ้
เข้ามายังเข้ามายัง
เข้าไปทันไหมเนี่ย ช่างแม่งตอบแชทกัน
เด็กเฮีย มายังมายังเข้ามายัง
<laughs> โหลดยังไม่ถึงครึ่งเลย
ไม่อยู่ไหนวะ เมื่อกี้เห็นน่ะแล้วก็มันก็หายไปแล้ว ที่คือบอสอยู่ข้างล่างไงคือเมื่อกี้กะจะไปช่วยแต่บอส
โอ้ดิส
ไม่น่าจะดิสนะ
โหของผมเยอะขนาดนั้น
โอเคแต่เจอ โอเคเมื่อกี้บอสเดินผ่านไปแล้ว
เข้ามาแล้วจะไปเกิดตรงไหนวะเนี่ย
รีบวิ่ง
ผมว่ามันเกิดนอกสนามกีฬาแน่
เออ กูกลัวบอสไอ้สัตว์
ได้ยินเสียงลมแล้วลมเยอะขนาดนี้ได้กูเกิดข้างนอกแน่นอน
ก็ตรงไหนมาร์ค
เฮ้ยเกิดในสนามกีฬา
ไอ้โอ้ยเหี้ยเจอเจอคนเจอคนเจอคนอยู่ไหนวะมึงยิงกูจากไหนวะไอ้สัตว์
ไหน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 
มันอยู่ตรงมันอยู่ที่เดิมเลยมาร์คอยู่ที่เดิมเลย
ผมอยู่ข้างบนน่ะ
พี่วิ่ง เออ
ไหนอ่ะ
มองอยู่มองอยู่เมื่อกี้เห็นจุดมึงอะจุดมึงไปไหนแล้ววะ
นี่ไงผมอยู่ข้างบนเนี่ย มันอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงของเหรอ
เออเมื่อกี้มันยิงพี่อะ เฮ้ยออกไปแล้วว่ะไอสัตว์
สัตว์
ชื่ออะไรมันชื่ออะไร
โอ้ย จำไม่ได้แล้วอ่ะ
เว้ย ก็สังเวยด้วยชีวิตของมาร์ค
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราบอสบอสบอสอยู่ตรงตรงนี้
ใช่เหรอ
มายังไงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยตรงนั้นมีมีโล่วางไว้อะ ใช่มันปะวะมันยังอยู่
ไม่รู้อ่ะ แล้วบอสตายยัง
ไม่ได้ยิงเลยค่ะกูวิ่งหนีอย่างเดียวเลย
<laughs> บอสมาอยู่บนตึก
เอ
<laughs> อยู่บันไดชั้นสอง
อ น่าจะไปแล้วล่ะไอ้เหี้ยหายไปแล้ว
โอ้
ไม่เป็นไรครับ หาใหม่ได้ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
เสียวเสียวบอล
มันใช้หน้าใช้นั่นยิงอะ เอ็ม พี ห้า เอ้ยอะไรวะ พี เก้าสิบ
อ๋อ ก็ว่าแล้วเสียงคุ้น
โอ้ของยังน่าจะมันเก็บกระเป๋าไปอย่างเดียวแหละ อืม
ๆหรอ
ที่เหลืออืมที่เหลือของเท่าที่ดูก็ยังอยู่เกือบหมดนะมีปืนอะไรมั่งปะล่ะมีปืนมีปืนกลอะไรมั่งปะ
โอ้ ปืน ปืนก็มีเยอะนะ
เฮ้ยแต่มันเหลือมันเหลือแค่ เอ สิบสอง เองกับ
อัพ ขึ้นไม่ได้ อัพ
โอเคครับ เฮ้ยแต่ยาไม่ได้เก็บว่ะน่าจะเต็ม
เออเก็บไปไม่หมดหรอก โหแล้วกูจะเก็บยังไงวะ
<laughs> โอเคเราจะกลับไปล่อบอสกลับมานะครับ <laughs> ยังจะล่อบอสอีกนะอ๋อคือเกมนี้โดนยิงแล้วไอ้นี่จะลดเหรอวะ น้ำลดเหรอ
ฮะ
เฮ้ยโดนบอสตีเอ้ยคือน้ำพี่ลดไปเยอะมากอ่ะ เฮ้ยหรือเปล่าวะช่างแม่งเหอะ น่าจะเบลอร์ครับ
เบอร์ว่ารักแถบ
ไหนบอสเฮียบอสไปไหนแล้ววะ อ้าวบอส ตามล่าหาบอสครับ
มันเอากระเป๋าไปอย่างเดียวด้วยนะ
นั่นมา ใช่
ไอ้สัตว์
มาซะคุ้มเลยเฮีย ตัวเขาตีก่อนครับ บอสไปไหนแล้ววะ อ้าว
ว่าอยู่บนตึกอ่ะชั้นชั้นสองอ่ะ
ไม่มี
บันไดขั้นสองอ่ะพี่มันคาอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ใช่เหรอพี่ไม่เห็นนะ
เออ อ้าว ผมผ่านไปของแม่งเต็ม
<laughs> เอากระเป๋าอะไรมา
กระเป๋าเล็กสุดอ่ะ รีบมายิงมันไง ไม่ทัน
อ๋อ ไม่เห็นบอสเลยเฮีย หายหัวไปไหนวะ หายไปแล้ว
What
<laughs> คือบอสหายครับ
ไอ้สัตว์
คือทางเดินก็ไม่มีครับคือบอสหายไปแล้วครับตอนนี้นะครับแล้วก็ได้เสียบอสไปแล้วหนึ่งตัวนะครับถือว่าเราฆ่าได้ครับ กูขี้มโนครับ
อืม
<laughs> หายไปแล้วหายจริงแล้วแหละ
จีจี
เจอ เอ็ม สองสี่เก้า ครับ
เก็บของไม่ได้
เฮีย
เว้ย
เย็นนี่เย็นนี่ของเต็มครับ เอ็ม สองสี่เก้า ก็บอกเท่าไหร่เต็มเก็บได้ปะเก็บได้ด้วย แบนนิวครับแต่ไม่เจอบอส
โอ้น่าเซ็ง เดี๋ยวนะ
ก็มาก็ได้เสียกระเป๋าไปแล้วนะครับก็
หากระเป๋ากัน ไม่เป็นไรกระเป๋าอันเดียว
ก็ต้อง
ในคลังมีเป็นเป็นสิบยี่สิบสามสิบ
เยอะ เยอะขนาดนั้นเลย
นอน
เจอเฮียอะไรเนี่ยเกสไตล์เฮลเมตแรงไฟเดอร์
อ้าวเจอเจอคาตาน่าอีกอันหนึ่งอ๋อดีดี
อ่าแล้วตอนนี้บอสไปไหนแล้วครับ
เอาเอาบอสในสนามกีฬาไปก่อนไหม
มามามาได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้ตอนนี้เรามีไบซันนะครับ
โอ้แม่งยืนอยู่ตรงแคมป์เลยสัตว์ เฮ้ยสองตัวเฮ้ย
อ่า ใช่เหรอ
เออ
อ้าวจีจีดีครับพี่
สนุกสนุก
สนุกก็เฮียแล้ว
<laughs>
คือหาที่ยิงมันไม่ได้เว้ยตอนเนี้ยคือตอนนี้กำลังหาที่ยิงมันอยู่
มีแยะ
คือตรงเมื่อกี้จุดเดียวที่ยิงมันได้
เยอะแยะเยอะแยะ
ตรงไหนครับ
เยอะแยะ
หลังคาเต็นท์ได้ปะขึ้นได้ปะวะ
ได้เต็นท์อ่ะ
แต่
แต่ต้องมีอะไรวางอ่ะ
ก็ใช่ก็ถามว่าเราเราขึ้นได้หรือเปล่า
ได้
โอเคเราต้องเอายาไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ ไหนบอสวะ
กระเป๋าหมีสักอันหนึ่งก็ไม่มีให้กู
ไหนบอสวะ
นู่นน่ะ ตรง
ไม่เห็นบอสเลย อ๋อเจอแล้วตัวหนึ่ง
สองตัวเลย
พี่เจอตัวเดียวเอง
อีกตัวนึงอยู่นั่นน่ะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ อยู่ขั้นบันไดอ่ะ
พี่เจอพี่เจออยู่ตรงเต็นท์ตัวหนึ่ง อ๋อเห็นละแต่
เออ
อ๋อมันน่าจะมาเกิดใหม่แหละเหมือนเมื่อกี้ยิงไม่ได้ยิงตายแล้วออกนอกแมปเนี่ยน่าจะมาเกิดใหม่
เออ
แล้วกูจะพาไปยิงตรงไหนดีครับ เราล่อไปทีละตัวแล้วกันนะโอ้ย
เอ้ยวิ่งมาแล้ว
ไหน ไอ้ซัดไอ้เหี้ยมาร์ค
วิ่งมาแล้ว
พ่อมึงไอ้เหี้ย โอ้ยโดนแล้วมาอย่างเร็วเลยไปแล้วค่ะไปแล้ว โดไม่โดนเหรอวะ เฮ้ยกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อกูไปก่อนละ สู้ๆมาร์ค อ้าว อ้าวค้างเอ้ยมันยืนค้างอยู่แล้ววะ อุ้ยเดินมาแล้ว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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัส
อ่ะโดน <laughs> เออ
ไปแล้วไปแล้ว
ยิงมันไอ้เหี้ยมาร์คสู้ๆครับ
โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โห แดกยากัน
นี่มันกำลังเดินไปครับตอนนี้เรากำลังไอ้เหี้ยแล้วตรงนั้นมันมีบอยตัวไม่ใช่เหรอ ที่มึงกำลังเดินไปอ่ะ
ไอตัวเนี้ยแหละ
อ๋อ
ผมยิงตัวข้างล่างเว้ย
อ๋อโอเคดีดีดี นะครับมันกำลังนี้กำลังเอาไอ้เหี้ยค้างไปแล้วครับไม่มามาไม่เป็นละหลงทาง
ดีแล้วดีแล้ว
<laughs> โอเค
นี่สอนให้รู้ว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจที่ยืน
กูจะ นะครับ
ไอ้สัส
คือตอนแรกเซิร์ฟไม่มีคนครับพอกูอัดแล้วคนเข้ามาดีครับ
ขวัญเสียเลยกู
จะยิงจะยิงกูจะยิงบอสมันไม่ออกมาให้กูยิงวะเฮ้ยบอสเอ้ยกูไม่กล้าไม่กล้าเดินมาร์คมีน้ำปะกูก็มี
มี เพียบ
กินละแล้วบอสมันยืนโง่เลยวะมาหากูดิโอเสียใจว่ะบอสไม่มา
บอสไม่มาแปลว่าบอสไม่มี
ตรงนั้นตรงตรงเต็นท์นี่วางได้ป่าวะโอ้โหโอ้บอสมามาช่วยพี่ด้วยมาอีกแล้วอีสัตว์พ่อมึงเหาะ
ไม่มีอะไรแบบเพิ่มแสงได้เลย
โอ้ยเหี้ยขึ้นมาแล้วโอ้ยอีสัตว์
โอเคเลย
เออโดนตีอีกแล้วอืม
อ๋อของหายหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยติดโอ้มาเทลมี
จะช่วยยังไงวะเนี่ย
ยิงหน่อยยิงหน่อย
มันติดติด
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปไปทางนั้น
เอาไอ้เหี้ยแล้วอ่าตีกูจังไอ้เหี้ยหน้าเหมือนพ่อมึงเหรอ
เร็ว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 
วู้โอเค
เออ
โคตรเหนื่อย
แล้วบอสแม่งไม่เดินมาตรงนี้วะ
ยิงได้ยิงได้ยิงได้ลูกซองยิงได้อยู่ไซก้าครับเราอุตส่าห์เอาไซก้ามาเพื่อยิงควยอืมโคตรโดนเลยครับ
ก็โดน
เฮ้ยเฮียโล่พังไอ้เฮียติดอีกแล้ววู
ขึ้น
้
เอ้ย
วู
ขึ้นในเนี้ย้เนี่ยขึ้นรถใหญ่เนี่ยรถตู้ใหญ่อ่ะเออนั่นแหละ
อ้าวแล้วมันอ่ะมันหยุดเฉยแล้วว่ะมาร์ค
เอ้า
เอ้า
บอสเป็นเหี้ยอะไร
เอ้าเป็นเฮียอะไรเอ้าอะไรของเขายิงยิงดิเอาไอ้เฮียแล้วเขาก็เดินต่อคืออะไรเอ้าคืออะไรของเขาวะไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจ
ตีไม่ได้เหรอพี่ หาจุดที่มันนิ่งๆอ่ะเดี๋ยวเนี่ยมันนิ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาไง
เออ มีโล่อยู่มีโล่อยู่
มันมันยิงแล้วมันไม่โดนหัว
ตายยัง
ยัง
รู้พี่ขอเดินก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันวิ่งมาหากูอีกมันอยู่ตรงนั้นเฉยๆใช่ปะ
อ่ะฮะ
โอเคกูมาแล้วคุยเลยกระสุนหมดเหรอไม่มีปัญหาตอนนี้เราก็เอาปืนใหม่มาคือ พี เอ็ม สองสี่เก้าเนี่ยเราไม่เคยได้ใช้ยิงคนนะเพราะว่ามันคุย ตายครับ ได้เกาะกอริลล่าครับเอ้ย
<laughs>
M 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 T V ไอสัตว์นึกว่าเกาะกอริลล่า
ไอสัตว์
เออ
คุ้มค่าเชี่ย
คุ้มค่าจริงๆครับกับหนึ่งชีวิตที่สังเวยไปนะฮะ
<sighs>
มาบอกแทบร้องไห้นะครับก็อืมเราจะมีบอสอีกตัวครับไปเป้าอีกตัวมา
สัตว์
<laughs>
เหี้ยสัตว์
อีกตัวนะบอสเอ้ยอีกตัวนะมาร์ค
ครับ
<coughs>
เอ้ยโหผมต้องการสิ่งนี้มานานแล้ว
อะไรวะ โอ้โห
สว่างสวย
สว่างสวายมาก
แต่จริงๆอันเนี้ยเนี่ยพี่มันขึ้นได้เนี่ย
ใช่เหรอ อ่ะ โอเคครับ
<laughs>
ไปครับบอสตัวต่อไปครับเราจะต้องไป ตามหามันโอเคไป อ่ะจะ หลุด
เห็นแม่งโดดแล้วก็หายไปเลย
<laughs>
เฮีย เฮียอะไรเนี่ยหาวะ
เขาเรียกว่าเทพ โอเคครับ
เฮียอะไรเนี่ยหาวะ
ไอ้กระโดด <laughs> กระโดดปุ๊บเออหายวัด
<laughs>
อี ยู ยี่สิบเก้าครับจอยเข้าไป ตึมตึม มาบอกเสียใจครับ <laughs> โดนยิงตาย
เฉยเฉยเฉย
มาบอกเฉยๆก็จอกครับเดี๋ยวนี้
ไม่สนเราตอบแชทกัน
ครับ
<laughs> เขียนไรเดอะไบรกัน ก็จำได้ว่าเก็บหมวกเบเล่มาหายไปไหนนะ
ก็อยู่บนติดบนโล่อะ
เออเนี่ยผมใส่ไปแล้วนะจำได้
โหลดโคตรนานเลยสัตว์ มันจะยิงบอสตัวที่สองไอสัตว์หลุด
แขนแขน
ตัวที่สองนี่เราต้องเป็นของดี โอเคครับ <laughs> เมื่อกี้ก็มืดๆอยู่เมื่อกี้คือหลุดไปเลยครับ <laughs> โดดมาปุ๊บหลุดหายไปเลย
<laughs> ข้ามมิติ
ข้ามมิติครับเมื่อกี้ต่อไปเราจะมายิงบอสอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งมันอยู่ไหนครับตอนนี้ คือกูต้องไปขึ้นนั้นใช่ป่ะบอสใช่ป่ะมาใช่ป่ะมาร์คใช่ป่ะบอส
ใช่บอกครับบอสครับลูกน้องครับลูกน้อง
โอ้ตอนนี้แต่ตอนนี้ยาอยู่ในตัวประมาณมีอยู่สี่อันนะ
พี่ไปล่อมาไว้ผมจะยิงให้ตอนมันใกล้จะถึงพี่อ่ะ
บอสอยู่ไหน อ๋อต้องล่อมาอีกแล้วใช่ป่ะ
ใช่พี่ต้องล่อดีแล้วพี่
โอเค
มันคือหน้าพี่
บอสอยู่ไหนโอ้อยู่นู่นเลยโคตรไกล ก็เดี๋ยวจะขอวิ่งเดี๋ยวจะวิ่งวิ่งหลอกวิ่งวิ่งหลบอ่ะให้บอสมันงงงงงไปอ่ะให้มันงงไปก่อน ไม่งั้นมันมันมาทีเดียวเราตายอ่ะ
วิ่งหลบ
เราต้องวิ่งให้มันขึ้นให้มันขึ้นไปขึ้นมาให้มันวิ่งตามเราไม่ทันอ่ะใช่ปะล่ะ
เออ
ต้องทำอย่างนั้นไม่งั้นแม่งตามเราทัน
เย็ดขึ้นตรงนี้ได้แล้ว
มีตรงไหนอีกเหรอดิครับ เมื่อกี้ขึ้นยังไม่พออีกเหรอ
ป่าป่า เนี่ยมันเป็นจุดยุทธศาสตร์
ยิง หนึ่งนัดครับเจอบอสครับสวัสดีบอส
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยยิงยิงยังยังยังนึง นี่ยิงซอมบี้อยู่ แต่บอสยังเหมือนยังไม่ได้ยินเสียง หูตึงเหรออีสัตว์ที่อย่างเงี้ยที่อย่างเงี้ยหูตึงอีเหี้ยกูยิงคนแล้วไม่ยิงสี่นัดไม่โดนเลย มาครับเราเห็นบอสแล้วครับเราขอนั่งแล้วยิงเข้าไปหนึ่งนัดโดนแล้วครับไปแล้วครับ วิ่งวิ่งสบายเลยกูไม่หันไปมองด้วย พอรู้ว่ามันอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยอุ้มมาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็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 วมึงวิ่งเร็วกว่านี้ได้ป่ะแบบกดวิ่งแบบโคตร speed อะมีไหม
โคตร speed ไม่มันยังตามไม่ทันอ่ะน่าจะตามทันตอนถึงตรงผมอ่ะเดี๋ยวยิงให้
โอเคโอเค นี่พี่กำลังวิ่งอยู่เห็นจ้องช่องนี่ไม่ค่อยกล้าเดินอะกลัวแบบร่วงลงไปตามช่องอะไรเงี้ย เสี่ยวนะแบบเห็นแล้วแบบเฮียมันจะร่วงป่าวะอยู่ไหนแล้ววะขึ้นขึ้นบันไดยัง ขึ้นตรงทางที่พี่ขึ้นไหมขึ้นแล้วอ่ะอุ้ยเฮียเร็วว่ะไอสัตว์
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ยเฮียกูนึกว่าอยู่หนังสงครามไอสัตว์
พี่พี่
โอ้ยทันกูเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทันกูได้ไงวะ
เมื่อกี้เห็นพี่ค้างตรงนั้นน่ะ
เออไอเฮียอ้าวมันอยู่กับที่แล้วเหรอ
อยู่กับที่
โอเค แล้วขึ้นตรงนี้ยังไงอ่ะอ้าวไอ้เฮียแล้วมันจะถึงกูไหมน่ะ
เออมันจะมาไหมเนี่ย
คือพี่ต้อง เฮ้ยตรงนี้ก็เข้าได้นี่หว่าอุ้ยเฮียพูดปั๊บมาปุ๊บเลย
เออ
มายัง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 
อย่าง
เฮ้ยมาดิ วิ่งมาวิ่งมาดิเฮ้ยวิ่งมาดิเฮ้ย เฮ้ย สวัสดี เห็นกูยังเห็นกูแล้ว วู้ เออโอเคโอเค โอเค
ขึ้นไปเหยียบหัวบอสนะ
ขึ้นไปอ๋ออ๋อเป็นเป็นเป็นเฮ้ยหายใจคุยหายใจคุยหายใจหายใจเฮียไร reload ขึ้นยังไงวะขึ้นยังไงวะตรงนี้
ตีไม่ถึง ผมโดดอย่าอย่านะมันยากพี่พี่โอ้โหแป๊บ
เออ โอเค เฮ้ยยังติดติดตรงนี้อยู่แอะแอะแอะโง่โง่ จัดให้มา เรามีปืนหนึ่งกระบอกนะฮะมอบให้มึงเลย
ตีไม่
โอเคนะครับ โอ้ยเฮียโดน เออเอาตีกูโดนเฉยขึ้นละ แดกยา
ตรงนี้แม่งตีไม่ถึงอ่ะ
ยิงยิง
อ้าวแล้วมันเดินไปได้
ไอ้เหี้ยกระเด็นโดนยิงกระเด็นไอ้สัตว์เอาเลยดูท่าดูท่า โอ้โห
ตีไม่โดน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงแล้วมันกระเด็นวะ
ปืนมันแรงถีบเยอะ
หมดแล้วครับกระสุนหมดแล้ว ไม่เป็นไรครับ เอ เอ สิบสอง อีกเยอะแยะครับ <laughs> ยังมีปืนอีก มากมายให้เลือก เออเอาเขาเดินอ้อมเอาเอาเอาเดินเขารอเขาเดินอ้อมมารอรอก่อนเดี๋ยวเขาวิ่งมาใกล้ๆรอก่อนรอก่อนรอให้เขามาใกล้ๆก่อนเอาแล้วเขาไปค้างเหี้ย
โดดขึ้นมาโดดขึ้นมา อับ
<laughs> เฮ้ยลุงเฮ้ย โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วมามา วู้ อ่ะโอเคครับเฮ้ยเฮ้ยตีกูโดน
<laughs> พี่ยังโดดมาไม่พ้นไงเมื่อกี้ อ๋อ พื้นมันต่ำเนี่ยตรงนี้
Reload จึ๊กจึ๊กเอ้า
อ๋อ
<laughs> ยิงดิโดนทุก สองยิงดิยิง อ่าตายครับได้ Honey Badger
<laughs>
โอเคครับ ก็คิดซะว่ามายิงบอสให้ดูแล้วกันนะครับ <laughs> ก็
เฮีย
สนุกดีครับอืมโอเค
คุ้มดีคุ้มดี
โคตรคุ้มครับก็ <laughs> แต่ว่าคิดผมคิดว่าบอสในเซิร์ฟนี้น่าจะไม่แบบเรียกว่าไงอะของน่าจะ drop ไม่ดีเท่าเซิร์ฟหลัก นะถ้าพวกแบบถ้าพวกโคโลราโดนะเพราะว่าโคโลราโด
หรือดวงเราเฮี้ยเอง
เออก็ไม่แน่ใจนะครับ
<laughs>
เออไอ เอ เอ ดับเบิลยู เอ็ม จริงๆที่ยิงมึงอะที่มันออกไป
เออ
<laughs> โอเคครับเราจะตัด part มาแค่นี้ก่อนอัดมานานแล้ว โอเค
ครับ
บ๊ายบาย อีอี นะนะกระสุนเยอะไอสัตว์